ค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Tips Talk ค่ะเราจะมาตอบคำถามนะคะจากผู้ประกอบการ SME กันซึ่งผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจให้กับผู้ประกอบการ SME ทุกๆท่านนะคะนั่นก็คือ LINE Certified Coach ประจำปี 2021 ค่ะซึ่งถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะคะแล้วก็ได้รับการคัดเลือกและรับรองจาก LINE ประเทศไทยค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับโค้ชเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้โค้ชแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านก็วันนี้นะครับผมโค้ชอ่องนะครับประภาสศรีสุมานะครับซึ่งเป็น LINE Certified Coach ปี 2021 แล้วก็เป็น Recommended Coach ในปีนี้ด้วยนะครับ จะมาช่วยแชร์ประสบการณ์ละกันเนาะว่าวันนี้เราจะใช้ LINE Official Account ตอบโจทย์ธุรกิจของคุณได้ยังไงบ้าง
นี่ โค้ชคะหล่อทะลุแมสเลยนะคะ <laughs> หยอกหยอกนิดนึงอ่ะทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าโค้ชอ๋องอยู่กับเราเราก็จะมีตัวอย่างคำถามเนาะที่จะให้โค้ชอ๋องมาไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้นะคะเราก็มีคำถามจากร้านน็อกน็อกนะคะที่ส่งคำถามมาแต่ว่าก่อนอื่นเลยโปขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะคะว่าที่ร้านน็อกน็อกเนี่ยเป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่ในสไตล์โฮมเมดค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ตั้งอยู่ที่ซอยอารีสัมพันธ์7นะคะเพิ่งเปิดร้านได้ไม่นานแต่ว่ากระแสตอบรับของที่ร้านเนี่ยดีมากเพราะว่าร้านตกแต่งสวยงามอาหารเครื่องดื่มก็ถูกปากลูกค้าแต่เรียกว่าเป็นยอดขายที่สวนกระแสโควิดที่ผ่านมาเลยนะคะโค้ชซึ่งตอนนี้เนี่ยทางร้านเขามีคำถามส่งมาค่ะว่าช่วงวันหยุดมีลูกค้ามาใช้บริการที่หน้าร้านเยอะจะทำอย่างไรจึงจะสามารถบริหารจัดการร้านให้ปลอดภัยในช่วงนี้ได้และยังสามารถรับออเดอร์ได้ทันใจเพราะอยากจะลดการสัมผัสระหว่างพนักงานและลูกค้าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายควรทำอย่างไรดีคะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำถามที่ส่งมาก่อนหน้านี้แต่ว่าแน่นอนว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนอะตอนนี้ก็บางร้านส่วนใหญ่ก็อาจจะมีการปิดไม่ให้นั่งรับประทานกันละแต่ว่ายังสามารถสั่งกลับบ้านได้ทีนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะให้โค้ชอ๋องแนะนำเพื่อให้ผู้ประกอบการทุกร้านเนี่ยเขาเตรียมตัวไว้พอสถานการณ์เริ่มกลับมาดีขึ้นเอ๊ะเราจะมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยเขาได้
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ อืม โอเคครับก็ถ้าเกิดสมมติเป็นช่วงก่อนที่โควิดเนี่ยเขาจะเข้ามาเราทำให้ร้านอาหารเนี่ย ไม่สามารถนั่งกินที่ร้านได้เนาะ
ค่ะ
ผมเห็นว่าเวลาผมไปกินร้านอาหารเนี่ยผมจะพบว่าร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนเมนูจากเมนูที่เป็นเล่มรูปเล่มอะครับเขาเนี่ยจะแปลงเมนูเหล่านี้เนี่ยให้กลายเป็นไฟล์รูปภาพหรือ PDF ครับซึ่งทำให้ร้านค้าเนี่ยสามารถเอาไฟล์ตัวเนี้ยไปอัปโหลดขึ้นสู่อินเทอร์เน็ตเวลาลูกค้ามาที่ร้านครับเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code เพื่อดูเมนูอาหารได้นะครับแต่สุดท้ายครับลูกค้าก็ต้องมาสั่งอาหารกับเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานร้านอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ทางเราเนี่ยก็จะมาแนะนำเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่ทาง
พนักงาน
LINE Thailand พัฒนาร่วมกับ LINE MAN วงในเนี่ยพัฒนาขึ้นมาสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะเลยเพื่อที่จะสามารถดูแลลูกค้าได้ดีมากขึ้นรับออเดอร์ได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องสัมผัสกับลูกค้าโดยตรงซึ่งเครื่องมือตัวนี้ครับชื่อว่า My Restaurant นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องถามโค้ชอ๋องแล้วล่ะค่ะว่า My Restaurant เนี่ยคืออะไรคะ
My Restaurant นะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ออกแบบมาสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะเลยที่ใช้งานร่วมกับ LINE Official Account นะครับที่จะทำให้ LINE Official Account ของคุณนะมีขีดความสามารถหรือฟีเจอร์ต่างๆที่สามารถดูแลลูกค้าสำหรับร้านอาหารได้ดีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Smart Menu นะครับหรือระบบรายงานผลการซื้อสินค้าขายอาหารของเรานะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการโดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยน่าจะอยากรู้แล้วค่ะว่าเอ๊ะวิธีการในการเริ่มต้นการใช้งานเครื่องมือที่แบบน่าสนใจอย่าง My Restaurant เนี่ยเขาจะต้องมีวิธีการในการเริ่มต้นใช้งานยังไงบ้างคะ
โอเคครับสำหรับการที่เราจะเริ่มต้นใช้งานตัว My Restaurant เนี่ยเราจะต้องมีแอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันที่1เนี่ยก็คือตัว LINE Official Account ครับและเครื่องมือตัวที่2เนี่ยแอปพลิเคชันที่2เนี่ยคือวงใน Merchant App ครับซึ่งเมื่อเราใช้ 2 เครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถเปิดใช้งาน My Restaurant ได้
อืแล้วทีนี้ น่าจะแบบว่าเครื่องมืออย่าง My Restaurant เนี่ยตอบโจทย์สำหรับผู้ประกอบการแน่นอน
อือฮึ
ส่วนในแง่มุมของลูกค้าเองอะสมมติอโปเป็นแบบว่าลูกค้าก็น่าจะสะดวกสบายด้วยถูกต้องไหมคะ
โอ้สะดวกสบายมากครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติลูกค้าเนี่ยมาที่ร้านอาหารแต่ว่ามีความกังวลไม่อยากที่จะคุยกับพนักงานเพราะว่าต้องการมี social distancing ครับเขาสามารถหยิบมือถือขึ้นมาครับเราก็สแกน QR code พอสแกน QR code ขึ้นมาปุ๊บเขาจะสามารถดูเมนูอาหารได้ทันทีเลย แล้วพอดูเมนูอาหารเสร็จครับลูกค้าสามารถสั่งอาหารได้เลยซึ่งออเดอร์ตัวนี้เนี่ยจะส่งไปแจ้งเตือนในวงใน
อืม
Merchant Application จะทำให้พ่อครัวเนี่ยสามารถรู้ได้เลยว่าต้องทำอาหารอะไรมาเสิร์ฟลูกค้าบ้างครับ
ทีนี้เนี่ยพอเราสมมติว่าคิดภาพตามในแง่มุมของ business หรือว่าธุรกิจเนี่ยพอลูกค้ามาปุ๊บถึงร้านในกรณีที่เปิดนั่งรับประทานได้ตามปกตินะคะ
อือฮึ อือฮึ
เข้ามาเสร็จปุ๊บสแกนดูเมนูต่างๆอุ้ยมีรูปอาหารขึ้นมาเลยอุ้ยอัน่นี้น่าทานจังเลยกดสั่งไปออเดอร์จะไปอยู่ที่
ใช
พ่อครัว
พ่อครัวได้ทันที
หลังบ้านก็ <laughs> ผัดกันใหญ่เลยจ้า
ครับ เราก็เอามาเสิร์ฟได้เลย
เสิร์ฟได้เลย
อ่า
ลดการสัมผัสด้วยแล้วก็นอกจากดีต่อเรื่องของการป้องกันเรื่องของไวรัสต่างๆด้วยเนี่ยก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่บอกว่าน่าจะช่วยผู้ประกอบการได้ก็คือลดการจดออเดอร์ผิดบางทีเนาะน้องๆพนักงานแบบทำงานกันแบบจำนวนคนไม่เยอะหรือ
อืม จำนวนเยอะอาจจะดูแลไม่ไหวหรือบางที
ลูกค้ามากันเยอะพนักงานมีสองคนจดไม่ทันอะไรเงี้ยอันนี้ก็ช่วยได้
ใช่ ใช่ครับจริงๆที่ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งคือตัวเมนูของMy Restaurant ครับเราสามารถอัปเดตข้อมูลได้แก้ไขข้อมูลได้ง่ายๆผมยกตัวอย่างเช่นปกติเนี่ยเวลาเราทำเมนูอาหารขึ้นมาเล่มหนึ่งใช่ไหมครับเวลาเราเอาไปใช้งานที่ร้านอาหารเนี่ยเราก็เรียกว่าใช้ตลอดไปเลยแต่บางทีเนี่ยเราอาจจะมีเมนูใหม่วัตถุดิบใหม่เข้ามาเมนูอาหารตัวนี้ครับสามารถแก้ไขได้ง่ายๆเพียงแค่เข้าไปแก้ไขข้อมูลในวงใน
โอ้
Merchant App นะครับใส่รายละเอียดแก้ไขเมนูเอาเมนูที่ขายดีย้ายขึ้นมาด้านบนเอาเมนูที่เราต้องการโปรโมทย้ายขึ้นมาด้านบนก็สามารถเพิ่มยอดขายในการหรือกระตุ้นให้ลูกค้าสั่งซื้ออาหารของเราได้ง่ายมากขึ้นครับ
อืม เออใช่เพราะคุณผู้ชมเคยเห็นไหมอย่างสมมุติแบบร้านดังอะไรอย่างเงี้ยมีเมนูเป็น่เล่มๆเวลาเขาแบบว่ามีอะไรหมด
อืม ใช อือฮึ
หมด <laughs> แปะป้าย
ก็เอาลงไปด้านล่าง
หมดหรือว่ามีเมนูใหม่ๆก็อาจทำเป็นกระดาษ A4 ปริ้นรูปมาอาจจะไม่สะดวกสำหรับร้าน่ค้าต่างๆแต่ว่าถ้ามีเครื่องมือดีๆแบบนี้แบบ
<laughs> ใช
My Restaurant เนี่ยเวลาเราจะอัปเดตเมนูใหม่หรือว่าเมนูที่เหมาะกับช่วงเทศกาลนั้นๆช่วงนี้เทศกาลไหว้วันไหว้พระจันทร์ฉันมีขนมไหว้พระจันทร์จะขึ้นมาได้เลย
อ่า เอาขึ้นมาด้านบนเลย
เออพอไปคริสต์มาสก็มีเมนูคุกกี้อะไรใดๆอย่างนี้ก็เปลี่ยนได้แบบ
ตอบโจทย์ อ่า ใช
ตอบโจท่ย์กับกลุ่มธุรกิจด้วย
ถูกต้องครับสามารถปรับ
โลด เลิศมากนะคะ
เลิศสุดๆฮะ
เลิศสุดๆ <laughs> ชอบตรงนี้แหละค่ะโค้ชเลิศสุดๆ และทีนี้เนี่ย My Restaurant เนี่ยจะเหมาะกับใครบ้างคะโค้ช
เหมาะมากสำหรับร้านอาหารที่มีหน้าร้านนะครับเพราะว่าเรียกว่าไงดีคนมาที่หน้าร้านนะครับสามารถสแกน QR code แล้วก็สั่งอาหารดูเมนูอาหารได้ สามารถลดการใช้งานของพนักงานได้ทำให้พนักงานเนี่ยมีเวลาที่จะไปโฟกัสอย่างอื่น
อืม
นะครับกลุ่มที่1กลุ่มที่2เลยคือร้านอาหารที่ปัจจุบันเนี่ยครับกำลังมีปัญหาว่ามีพนักงานต้อนรับไม่พอมีพนักงานดูแลลูกค้าไม่พอรับออเดอร์ไม่ทัน My Restaurant เนี่ยสามารถเข้ามาตอบโจทย์แล้วก็สามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับร้านอาหารได้มากๆเลย
ก็เรียกง่ายๆว่าเหมาะสำหรับร้านอาหารทุกร้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โค้ชอ๋องบอกไปร้านที่เปิดมีหน้าร้านนะคะแล้วก็อยากจะให้ลูกค้าเข้ามาแล้วประทับใจเพราะว่าหนึ่งเลยเราสะดวกสบายให้บริการได้รวดเร็วขึ้น
อือฮึ มีหน้าร้าน ใช่
อาหารก็มาเสิร์ฟเร็วขึ้นแล้วก็ถูกเป๊ะๆตามที่ลูกค้าออเดอร์ด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อย่างที่สองก็คือกลุ่มร้านอาหารที่มีพนักงานจำนวนน้อยแต่ว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ความประทับใจเหมือนกันอันนี้ก็เหมาะด้วย
ต้อนรับน้อย ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าสนใจอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมต้องทำเสียงสอง <laughs> เพราะว่ามันน่าสนใจมากเลยนะโค้ชถ้าสนใจ
ความจริงเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยนะ
ใช่
ร้านอาหารทุกร้านควรจะมีเลยนะครับ
แล้วถ้าหนูอยากมีอยากได้หนูต้องทำยังไงคะ
อยากมีอยากได้นะครับต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ
<laughs>
lineforbusiness.com นะครับ /myrestaurant นะครับเมื่อคุณเข้าไปเนี่ยคุณจะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้และหากคุณต้องการเปิดใช้งานเครื่องมือ My Restaurant เนี่ยคุณสามารถกดเปิดใช้งานที่เว็บไซต์นี้ได้เลยครับ
ค่ะแล้วก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะอยากจะให้โค้ชอ๋องค่ะแชร์เทคนิคการใช้งาน My Restaurant ให้เราได้รู้กันสักนิดหนึ่งค่ะ
โอเคครับก็ถ้าเกิดสมมติเราจะใช้งาน My Restaurant เนี่ยให้เต็มประสิทธิภาพครับผมอยากแนะนำให้ทุกๆคนเนี่ยได้ใช้ตัว My Restaurant ร่วมกับ LINE Official Account ครับแล้วคุณจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับร้านอาหารเนี่ยได้คูณ2เลยคูณ2ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ LINE Official Account เนี่ยมันมีฟีเจอร์ตัวหนึ่งครับที่ทุกคนเนี่ยนิยมใช้กันมากๆเลยคือ Rich Menu หรือเมนูลัดนะครับฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยเมื่อเวลาคนหยิบมือถือขึ้นมากดไปที่แชทของ Official Account ตัวนั้นนะครับจะสามารถเห็นเมนูลัดแล้วสามารถกดลิงก์ไปที่เว็บไซต์ได้ ซึ่งตัว My Restaurant ครับจริงๆ สามารถสร้างลิงก์เว็บไซต์ให้เรา 2 ลิงก์ ลิงก์ที่ 1 คือตัว Smart Menu ครับ ซึ่งตัว Smart Menu เนี่ยเวลาลูกค้าเนี่ยครับคลิกเข้าไปเขาจะสามารถดูเมนูอาหารได้ และที่สำคัญคือสามารถสั่งอาหารได้ทันที อันที่ 2 ครับสำหรับร้านอาหารที่ปัจจุบันยังไม่มีบริการ Delivery ต้องการจะให้ร้านเราเนี่ยสามารถมี Delivery ให้วงในเนี่ยมารับอาหารจากทางร้านไปส่งให้กับลูกค้า My Restaurant ก็สามารถสร้างลิงก์ตัวนี้ได้เหมือนกันครับ สามารถเพิ่มช่องทางในการขายของเรา เอาลิงก์ตัวนี้ไปใส่ไว้ใน Rich Menu คนคลิกไปซื้อสินค้า ซื้ออาหารได้ทันที อันที่ 3 ครับ ผมว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ดีมาก ๆ เลยคือ My Restaurant ครับ มี report สรุปให้เราด้วย ว่าวันหนึ่งขายอาหารอะไรไปได้บ้าง
อืม
เมนูไหนขายดีที่สุด ซึ่งถ้าเกิดเรารู้ครับว่าลูกค้าชอบกินอะไร เราสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปวางโปรโมชั่นได้ ไม่พอสามารถเอามาปรับเรื่องของเมนูได้ด้วย เมนูไหนขายดี ย้ายขึ้นมาด้านบน
อ่า
เมนูไหนต้องการโปรโมทย้ายขึ้นไปด้านบนแบบนี้ครับ ก็ทำให้เราสามารถเพิ่มยอดขายหรือกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยอยากมาซื้ออาหารกับเรา แล้วก็ประทับใจกับบริการของเราได้มากขึ้นครับ
โอ้โหเลิศมากแค่ได้ฟังก็เลิศแล้ว
ปังปุริเย่มากๆเลย
ในโอ้โหชอบตรงนี้แหละค่ะโค้ชปังปุริเย่จริงๆนะคะนอกจากจะอย่างที่โค้ชอ๋องบอกไปก็คือเพิ่มความสะดวกสบายคูณ
ครับ
2 ไปเลยนะจ๊ะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง
ครับ
My Restaurant กับ My Official Account นอกจากความสะดวกสบายคูณ
ครับ
2 ลูกค้าอุ้ยคูณ 10 เลยค่ะกำไรคูณไม่รู้เท่าไหร่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือดีๆแบบนี้ที่จะมอบความสะดวกสบายให้กับเจ้าของธุรกิจ
อ่า
SME นะคะก็มีแล้วรอให้คุณเนี่ยมาทดลองใช้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะคะค่ะครบถ้วนมากๆเลยนะคะวันนี้สำหรับคำตอบจากโค้ชอ๋องนะคะวันนี้ต้องขอบคุณโค้ชอ๋องมากๆค่ะที่มาตอบคำถามให้กับร้านน็อกน็อกนะคะรวมถึงมาให้ความรู้ดีๆกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการ SME Biz Talk ใน EP ถัดไปค่ะรับรองเลยว่ามีสิ่งดีๆมามอบให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนสำหรับใน EP นี้อโปแล้วก็โค้ชอ๋องต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ